สวัสดีครับ อยู่ผมช่างริท Smile IT Service นะครับผมก็วันนี้กับตัวเครื่อง MacBook Air เอ็ม วัน นะครับผม อาการที่มาเนี่ยก็คือตัวหน้าจอแตกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอเก่านะครับ จะเป็นจอใน ตัวนี้แก้ไขโดยการเปลี่ยนจอในนะครับผม ก็จะเปลี่ยนตัวเฉพาะตัว แอล ซี ดี เอ่อ แอล ซี ดี ด้านหน้าที่แสดงผลนะครับ ตัว backlight ฉากหลัง หรือจะเป็นตัว body ก็ยังใช้เป็นตัวเดิมนะครับ วิธีนี้จะเป็นการเปลี่ยนที่ทำให้ save cost ลูกค้าได้เยอะที่สุดนะครับผม ก็กรณีที่ตัว body ไม่บุบเยอะเกินไปหรือ ไม่ได้โดนน้ำมาก็เปลี่ยนแค่จอในได้นะครับ หรือถ้าโดนน้ำสามารถเปลี่ยนฟิล์มด้วยก็ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะสนใจจะเปลี่ยนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Smile IT Service นะครับผมยินดีให้บริการครับผมตอนนี้ร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับยังไงวันนี้ช่างที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ